สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะผมนะ ก็ยินดีต้อนรับนะครับผมนะ มาพบกันเช่นเคยนะผมนะกับผมอาจารย์กิตนะครับ วันนี้นะครับผมนะ ผมก็ย้ายมาทำช่องใหม่เนาะ นะครับผม ย้ายมาทำช่องใหม่นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูสูตรนี้กันนะครับ เป็นสูตรเด่นบนนะครับผมนะ เด่นบนเนี่ยซึ่งเข้ามาแล้วนะครับประมาณ 12 งวดนะครับผม เด่นบนนะฮะเข้ามา 12 งวดแล้วนะฮะไม่มีหลุดเลยนะครับผม นะครับงวดที่แล้วก็เข้าไปนะสำหรับเลข9นะครับงวดที่แล้วนะฮะเข้าไปนะเป็นเด่นบนเนาะ โอเคนะครับก่อนที่จะไปชมกันเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์ไว้ให้กันด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูวิธีคำนวณกันก่อนเลยนะฮะ ก็วิธีคำนวณนะครับผมนะตรงนี้นะฮะ เราใช้นะครับผมนะเป็นหลักพันนะทุกท่านนะนี่นะครับมองเห็นกันไหมเอ่ย พอดีปากกา มองเห็นกันหรือเปล่านะครับผมนะ น่าจะเห็นแล้วนะครับผมนะ สักครู่นะเดี๋ยวผม จะลดแสงให้แล้วกัน นี่นะฮะน่าจะเห็นกันชัดเนาะ นี่นะครับก็หลักพันนะผมนะที่นำมาบวกกัน2ครั้งนะครับผมนะ นำมาบวกกับหลักหน่วยได้2ครั้งแล้วก็นำมาบวกหลัก10ล่างนะผมนะ1ครั้งแล้วก็บวก9คงที่นะฮะ นะครับผมนะวิธีคำนวณก็ตามนี้นะฮะซึ่งเข้ามาแล้วเนี่ยประมาณ12งวดนะผมนะเดินดีมากๆนะสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็ลองเอาหาตัวนี้นะไปจับชนดูนะผมนะซึ่งสูตรนี้เนี่ยผมใช้มานานมากแล้วนะครับ นะฮะ โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูงวดแรกกันก่อนนะครับผมนะที่เราคำนวณมาได้นะครับตรงนี้เราใช้เป็น1บวก1นะครับบวก4บวก4นะฮะบวก6บวก9คงที่นะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็น25นะฮะ25นะครับเราดึงเลข5มาไว้ตรงนี้นะครับ5นำบวก5นำมาบวก1คงที่นะผมนะได้เป็น6นะฮะ6บวก1คงที่ได้เป็น7นะครับผม บวก1นะครับผมนะได้เป็นเลข3ตัวมานะครับ ก็อย่างงวดแรกนะครับผมนะงวดแรกเนี่ยออกเป็น227นะฮะ227เนาะนะครับผม227นะฮะงวดแรกนะครับผมนะซึ่งเข้าไปเป็นหลักหน่วยนะครับเป็นสูตรเด่นบนนะครับมาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบได้หลักหน่วยนะฮะ งวดแรกนะครับผมนะ เดี๋ยวมาดูงวดถัดมากันนะเป็นงวดที่2นะครับงวดที่2เราใช้เป็น9นะครับ9บวก9บวก7บวก7บวก0บวก9นะผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็น41นะฮะ ดึงเลข1มาไว้นะครับ1นำมาบวก1คงที่นะได้เป็น2 2บวก1คงที่ได้เป็น3นะครับผมนะงวดนี้นี่ออกเป็น403นะครับ403ก็เข้าไปเป็นหลักหน่วยนะฮะ <coughs> หลักหน่วยนะผมนะที่เดินเป็นเลข3นะครับ นะฮะ มาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับผมนะเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นงวดที่3นะครับงวดที่3เราใช้เป็น1นะครับ1บวก1บวก3บวก3นะฮะบวก9บวก9คงที่นะผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็น26นะฮะ ดึง6มาไว้เลยนะครับ6บวก1คงที่นะครับได้เป็น7นะครับ7บวก1คงที่ได้เป็น8นะฮะ วันนี้นี่ออกเป็นตรงนี้เลยนะครับ938นะครับผม938นะฮะซึ่งเข้าไปเป็นเลข8นะครับผมนะ ถัดมางวดที่4นะครับ งวดที่4เราใช้เป็น5นะครับ5บวก5บวก8บวก8นะครับบวก9บวก9คงที่ผลลัพธ์ที่ได้เป็น44นะครับ ดึงเลข4มาไว้เลยเนาะงวดนี้นะครับ4บวก1คงที่ได้เป็น5 5บวก1คงที่ได้เป็น6งวดนี้นี่ออกเป็น4 4 6นะฮะ 4 4 6นะครับผมงวดนี้นี่หลักหน่วยนะครับ เข้าหมดเลยนะผมนะเข้าทั้ง3ตัวเลยนะ ฮะพอเป็นเลขเบิ้ลนะผมนะเลข4ก็เข้าไปนะครับ หลักร้อยหลัก10นะครับส่วนหลักหน่วยนี่เป็นเลข6นะฮะ เข้าหมดเลยนะทั้ง3ตัวนะครับผม เป็นงวดที่4นะฮะ เดี๋ยวมาดูถัดมากันนะครับ ถัดมานะผมนะเป็นงวดที่5นะครับเราใช้เป็น3นะครับ3บวก3นะครับบวก6บวก6บวก7บวก9คงที่นะผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็น34นะครับดึงเลข4มาไว้นะครับ4บวก1คงที่ได้เป็น5นะฮะ5บวก1คงที่ได้เป็น6เนาะงวดนี้นี่ออกเป็น0 9 5นะครับ0 9 5นะครับผมนะก็ยังเดินอยู่นะครับผมนะสำหรับหลักหน่วยนะฮะ เป็นเลข5นะครับ นี่นะฮะ เดินหลักหน่วยดีมากนะผมนะสำหรับงวดแรกๆเนี่ย <coughs> ถัดมานะเป็นงวดที่6นะครับผมงวดที่6เราใช้เป็น1นะครับ1บวก1บวก5บวก5บวก2บวก9คงที่นะผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็น23เนาะ ดึงเลข3มาไว้นะครับ3บวก1คงที่ได้เป็น4นะ4บวก1คงที่ได้เป็น5นะครับผมนะ อ่ะงวดนี้นี่เลขที่ออกเนี่ยเป็น5นะครับ5 6 7นะครับผม อ่ะงวดนี้นี่ ไปเข้าเป็นหลักร้อยแล้วนะครับหลักหน่วยไม่มานะครับผมนะแต่ไปเข้าเป็นหลักร้อยแทนเนาะ นะครับ เดินดีมากนะครับเดินดีมาก ถัดมานะครับ ถัดมาเป็นงวดที่7นะครับงวดที่7เราใช้เป็น1บวก1นะครับบวก7บวก7บวก2บวก9คงที่ผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็น27นะฮะ ดึง7มาไว้เลยนะครับ7บวกด้วย1คงที่นะครับผมได้เป็น8นะครับ8บวกด้วย1คงที่ได้เป็น9นะครับผมนะงวดนี้นี่ออกเป็นตรงนี้นะฮะ9 6 7นะครับ9 6 7เนาะ นะฮะ9 6 7นะฮะก็เลข9นะผมนะที่เข้าไปนะเป็นหลักร้อยนะครับส่วนหลักหน่วยเนี่ยเป็นเลข7เนาะก็เข้านะครับผมนะ หลังจากที่หลุดมา หลักร้อยนะผมนะแล้วก็มาเข้าเป็นหลักหน่วยต่อเนาะ แต่หลัก10เนี่ยมาค่อนข้างน้อยนะครับหลัก10มาค่อนข้างน้อยเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะทุกคนนะ <coughs> ถัดมานะครับผมนะ ถัดมาตรงนี้นะครับเราใช้เป็นเลข6นะ6บวก6บวก7บวก7บวก6บวก9คงที่ผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็น41นะฮะ ดึงเลข1มาไว้เลย1บวกด้วย1คงที่ได้เป็น2นะ2บวกด้วย1คงที่ได้เป็น3นะครับนะ งวดนี้นี่ออกเป็น258นะครับ258เนาะ258นะฮะเป็นเข้าเป็นหลักร้อยนะครับเป็นเลข2เนาะ นะฮะ เลข2เข้าไปนะครับงวดนี้ ถัดมานะครับผม ถัดมาตรงนี้เราใช้เป็น7บวก7นะครับบวก8บวก8บวก8บวก9คงที่ผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็น47นะฮะ7นะครับผมนะดึงมาไว้เลย7บวกด้วย1คงที่นะฮะได้เป็น8 8บวกด้วย1คงที่ได้เป็น9นะครับนะ อ่ะก็งวดนี้นี่ออกเป็น286นะครับ286นะครับผมนะ เลขหลัก10นะครับผมนะมาแล้วนะฮะ เป็นเลขเด่นบนนะครับผมนะจะไปวิ่งได้นะจะไปวิ่งจะไปรูดนะฮะ งวดที่แล้วนะผมนะงวดที่แล้วเนี่ยผมคิดว่าเบิ้ลไม่น่าจะมานะโอ้โหแต่ก็มา <laughs> มาทะลุเลยนะฮะ999 997นะครับผมโอ้โห โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูถัดมานะครับถัดมาเนี่ยเราใช้เป็น3 3บวก3บวก6บวก6บวก5บวก9คงที่ผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็น32เนาะ ดึงเลข2มาไว้นะครับ2บวกด้วย1คงที่ได้เป็น3นะครับ3บวกด้วย1คงที่ได้เป็น4นะฮะ งวดนี้นี่ออกเป็น391นะครับ391นะฮะเข้าไปนะครับเป็นหลักร้อยนะครับ นะสังเกตนะครับผมนะว่าหลักหน่วยไม่ค่อยมาแล้วนะผมนะ ช่วงแรกๆเนี่ยหลักหน่วยจะมาค่อนข้างดีนะครับส่วนหลังๆเนี่ยจะ มาหลัก10ค่อนข้างเยอะขออภัยครับ จะมาหลักร้อยเนี่ยค่อนข้างเยอะนะผมนะเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ คำนวณเสร็จก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาดูถัดมากันนะครับ ถัดมาเนี่ยเราใช้เป็น9นะครับ9บวก9บวก1บวก1นะครับบวก9คงที่เนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็น38นะครับดึงเลข8มาไว้เลยนะ8บวกด้วย1คงที่ได้เป็น9นะครับ9บวกด้วย1คงที่ได้เป็น0นะครับงวดนี้เนี่ยออกเป็น811นะครับ811นะครับผมนะ ก็หลักร้อยนะผมนะเป็นหลักเลข8ยังเดินต่อนะครับ ถัดมานะผมนะ ถัดมานี่ก็เป็นตรงนี้นะผมนะ ตรงนี้ก็เป็นงวดประจำวันที่1เนาะกันยานะผมนะงวดที่แล้วนะครับ อันนี้เราใช้เป็น5นะครับ5บวก5นะครับบวก1บวก1บวก8บวก9คงที่นะครับ ก็ผลลัพธ์นะครับผมนะที่ได้เนี่ย ได้เป็น29นะครับผม ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็น29นะครับผมนะ ก็ดึงเลข9มาไว้นะครับ9บวกด้วย1คงที่นะครับผมนะได้เป็น0นะครับ0บวกด้วย1คงที่ได้เป็น1นะครับ งวดนี้นี่ออกเป็นเนี่ยฮะ997นะครับผมก็ จะส่วนมากเนี่ยจะ พักหลังๆเนี่ยจะเดินมาเป็นหลักร้อยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะกันนะสักครู่นะครับ พักหลังเนี่ยจะเดินมาเป็นหลักร้อยนะครับ นี่นะฮะ จากงวดแรกๆนะฮะงวดแรกเนี่ยจะเข้าเป็นหลักหน่วยซะเยอะนะครับผมนะหลักหน่วยเยอะมากๆนะฮะสักครู่นะฮะ หลักหน่วยเยอะมากนะผมนะ ตอนแรกนะครับผมแล้วก็ มาเปลี่ยนเนาะมาเปลี่ยนตรงนี้นะผมนะก็เข้าไปหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยนะครับมีหลุดไปหลัก10งวดเดียวนะครับ เป็นสูตรเด่นบนนะฮะซึ่งเข้ามาแล้ว12งวดนะเดินดีมากนะครับผม ลองจับไปดูนะครับผมนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวมาดูงวดนี้กันดีกว่านะเป็นงวดประจำวันที่16นะกันยายนนะ2563นะครับ มาดูงวดนี้กันนะฮะว่าจะคำนวณได้เป็นเลขอะไรนะ ใครชอบเลขไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ตรงนี้เราใช้เป็น9บวก9นะครับแล้วก็บวก7บวก7บวก9บวก9คงที่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็น50นะครับผมดึงเลข0มาไว้เลยนะ0บวกด้วย1คงที่นะผมนะได้เป็น1เนาะ1บวกด้วย1คงที่ได้เป็น2นะครับผม ก็เลขเด่นนะผมนะประจำงวดประจำวันที่16นะกันยายน2563นะผมนะได้เป็น012นะครับ มีอีกสูตรหนึ่งครับผมเป็นสูตรหลักร้อยนะผมนะเดี๋ยวผมจะจับมาชนให้ไม่รู้ว่าจะเข้าตัวเดียวกันหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับอันนี้เป็นสูตรเด่นเด่นไปก่อนแล้วกันนะครับผม เข้าค่อนข้างดีนะครับผมนะ12งวดแล้วนะครับ โอเคนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ กดกระดิ่งนะกดไลค์ให้กันด้วยนะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมมีเพียงประมาณเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ